เคยไหมครับกับการที่วันนี้เราเข้ามาเทรดเพราะว่าคิดว่าการเทรดมันจะทำให้เรารวยเร็ว ต้องบอกว่าตัวบาสนะครับก็คือเคยคิดแบบนั้นเหมือนกันนะครับถ้าย้อนเมื่อไปประมาณสัก ห้า ปีที่แล้วนะครับต้องบอกว่าตัวบาสก็เป็นคนหนึ่งเลยที่เข้าใจว่าการเทรดอ่ะมันเทรดแล้วรวยเร็วไงแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าในตอนนั้นน่ะก็คือบาสเริ่มศึกษาการเทรดครับจริงๆอ่ะครั้งแรกคือตอนอยู่ประมาณมหาลัยปีสองและตอนนั้นก็ต้องบอกเลยเป็นช่วงนึงที่กำลังหาอะไรทำเพิ่มเติมหลังจากที่แบบเก็บเงินมาได้ก้อนหนึ่งครับตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยก็คือแบบได้แต๊ะเอียมาสะสมสะสมอะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็เริ่มจะหาอะไรลงทุนและตอนนั้นก็ได้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะการเทรดมันก็น่าสนใจเพราะว่าเราเห็นหลายๆคนอ่ะโพสต์อยากอ่าเนี้ยได้กำไรละโพสต์เนี่ยได้กำไรวันนี้วันละ สามพัน วันนี้วันละหมื่นวันนี้วันละแสนมาถึงตรงนี้ครับผมอยากจะบอกทุกคนครับว่าถ้าวันนี้นะครับเรารู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราเห็นสิ่งแบบเนี้ยสิ่งที่แบบบางทีเขาโพสต์ได้เยอะได้น้อยเลยว่าไปในแต่ละวันอ่ะอยากจะบอกเขาว่าอย่าเพิ่งหลงเชื่อเพราะอะไรรู้ไหมครับการเทรดไม่ใช่เรื่องง่ายครับและนั่นคือประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้ฮะ ต้องบอกว่าตัวบาสถ้าย้อนไปเมื่อห้าปีที่แล้วนะครับบาสเข้ามาในวงการก็คือเติมครั้งแรกเนาะประมาณห้าร้อยเหรียญนะถ้าจำไม่ผิดนะซึ่งตอนนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นการเติมเงินครั้งแรกที่เริ่มเทรดจริงๆหลังจากเรียนจบประมาณสักปีหนึ่งนี่แหละนะครับก็ต้องบอกว่าตอนที่เริ่มเทรดมันเหมือนแบบดวงหรือบุญก็ไม่รู้นะคือใช้คำว่าบวกเยอะมากเยอะยังไงก็เติมมาห้าร้อยเหรียญครับเทรดไปสัปดาห์แรกเนี่ยก็คือได้แล้วสองร้อยห้าสิบเหรียญต่ำๆถึงสามร้อยเหรียญถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอู้เยอะมากอะนะครับสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มเทรดใช่ไหมครับตอนนั้นก็เลยมองว่าโอเคเราก็จบวิศวะมาผมจบวิศวะเคมีมานะครับก็เลยโอเคได้มีความรู้เรื่องการเงินพื้นฐานเบื้องต้นเนาะว่าอะไรยิ่งมีทุนเยอะยิ่งกำไรเยอะใช่ไหมครับก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ว่านั้นเราลองเติมพอร์ตเพิ่มมาดีไหมนะครับตอนนั้นก็เลยลองเติมพอร์ตเพิ่มไปครับเพิ่มไปเรื่อยๆครับจนไปจบที่ หกพัน เหรียญนะครับ หกพัน เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ หกพัน เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ตอนนั้นนะครับผมกะว่าวันนี้ถ้าเทรดเนี่ยได้กำไรชัวร์ๆนะครับแต่ต้องบอกว่าเหมือนดวงมันก็ไม่ค่อยเข้าข้างครับผมเป็นคนที่ดวงมันไม่ค่อยเข้าข้างเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนั้นก็ต้องบอกว่าเทรดตอนช่วงสิ้นปีนะครับเป็นครั้งแรกปีแรกเลยมั้งที่เทรดตอนสิ้นปีถ้าใครเทรดมาสักพักจะรู้ดีว่าสิ้นปีเนี่ยจะเป็นช่วงที่ภาวะตลาดไม่ปกติครับใช่มันไม่ปกติมากๆเพราะอะไรรู้ไหมฮะตอนนั้นทองคำที่เคยวิ่งเยอะๆกับวิ่งน้อยลงคู่เงินที่ปกติวิ่งระดับปานกลางเรียกว่าแทบไม่วิ่งเลยแต่เพราะคำนี้แหละครับคิดว่ามันไม่วิ่งก็เลยใส่ หกพัน เหรียญแบบใช้คำว่าเต็มข้อเลยเต็มข้อแค่ไหนนะครับถ้าเราเรียน Money Management มาเนี่ยนะครับใครเคยเรียน Money Management มาหรือสามารถดูในคลิปเก่าๆของผมได้นะครับผมมีการพูดถึงไปแล้วนะครับการ Money Management นะครับตรงนี้ก็คือการที่สมมุติเรามี หกพัน เหรียญใช่ไหมถ้า Management จริงๆอ่ะมันจะมีสูตรเนาะแต่เอาง่ายๆคือหาร หมื่น หาร หมื่น เนี่ยคือพอร์ตรับได้ หมื่น จุดนะครับผมมานั่งคิดแล้วโอเคถ้าหาร หมื่น แปลว่ากด ศูนย์จุดหก หลอตเนี่ยก็คงไม่เป็นไรนะครับคือเอา หกพัน หาร หนึ่งหมื่น ก็ได้ ศูนย์จุดหก มันคงไม่เป็นไร มันคง safe ใช่ไหมครับ แต่ด้วยความว่าอยากได้กำไรนั่นแหละ ไม้แรกได้กำไรแล้ว ไม้ที่สองเริ่มมาอยากได้กำไรอีก เราก็กดครับ ซ้ำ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  และคิดว่าเดี๋ยวสัญญาณมันก็กลับมา เพราะตอนนั้นผมเทรดตามสัญญาณไงนะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นครับ แทนที่จะได้กำไร ผมก็นั่งกดซ้ำเนี่ย ศูนย์จุดหก ปุ๊บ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 เนี่ย ซ้ำไปซ้ำมา สุดท้ายไม่ใช่ไม้เดียวครับ หรือสองไม้ แต่กดไปประมาณร่วม ยี่สิบ ไม้ แปลว่าอะไร ไอ้ money management ผมเนี่ยพังแล้วนะ พังแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะกดหลอตที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วใช้คำว่าเรื่อยแบบจริงๆอะนะครับ จนจะว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่มันใช้คำว่า over lot หรือ over trade แบบจริงๆ ครั้งแรกเลย และมันก็เลยทำให้ หกพัน เหรียญของผมครับ หายไปในพริบตาเลยหลังจากนั้น คือมันจะอยู่ประมาณแบบเลยเที่ยงคืนอะวันนั้นตอน สามสิบเอ็ด ธันวา แต่พอเปิดมาปีใหม่ปุ๊บปึ้งหายครับ เพราะ ต้องบอกว่าช่วงสภาวะตลาดที่ไม่มี volatility หรือว่าช่วงสภาวะตลาดที่มันแบบว่ามันไม่ปกติ อย่างเช่นช่วงต้นปีหรือปีใหม่เนี่ย spread ของกราฟเนี่ยจะไม่ค่อยคงที่นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็เลยเจอเหตุการณ์ที่ว่าเหมือนเป็นแท่ง spike ครับ กดปุ๊บแล้วราคาก็จากไปไปเลยทั้งพอร์ตและเงินต้นของผมทั้งหมด มันเลยเป็นประสบการณ์ที่วันนี้เราอยากมาจะเล่าสู่กันฟังครับว่าจริงๆอ่ะการเทรดครับมันรวยได้ไหมผมขอตอบตรงนี้ครับว่ามันรวยได้ มันรวยได้ ผมเลยเทรดมาตลอด ห้า ปี แต่ต้องบอกครับว่าก่อนจะมาถึงจุดนี้ และเข้าใจว่าการเทรดมันคืออะไรจริงๆเนี่ยมันต้องผ่านระยะเวลาผ่านประสบการณ์ และวันนี้ที่การที่ผมมาเล่าสิ่งนี้ครับ มันคือการที่วันนี้ผมอยากจะย่นเวลาทุกคน ให้เข้าใจว่าการเทรดมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่แปลว่าเป็นไปไม่ได้ ก็อยากจะให้ตรงนี้ครับเป็นอุทาหรณ์ว่าวันนี้การเทรดที่ดีที่สุดไม่ควร over trade ยิ่ง over trade มันไม่มีเหตุผลเลยที่เราจะได้กำไรเราเข้าใจตรงกันนะว่ายิ่งเรา over trade เนี่ยมันไม่มีเหตุผลเลยครับที่เราจะได้กำไร เราลองนึกดูครับว่าถ้าสมมติวันนี้เรามีเงินในพอร์ตสักสิบล้านบาท เราคงไม่กล้ากด over trade แบบไม้ละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ หรือความเสี่ยงออเดอร์ชุดหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ จริงไหมครับ แล้วทำไมวันนี้ถ้าสมมติเรามีที่แบบร้อยเหรียญพันเหรียญหรือหมื่นเหรียญเบื้องต้นทำไมเราถึงยังกล้ากดหรือว่ากล้าเทรดในความเสี่ยงที่มันเยอะอยู่ ทั้งที่คนที่เทรดพอร์ตใหญ่ๆเขาไม่ทำกัน มันไม่ make sense นะครับ ไม่เกี่ยวครับว่าวันนี้ทุนจะเยอะ ไม่เกี่ยวครับว่าวันนี้ทุนจะน้อย ทุกอย่างครับ มันอยู่บนพื้นฐานของคำว่า money management และการเทรดมันคือสูตรสำเร็จนะสำหรับผมนะ การเทรดครับ มันคือการที่วันนี้เรามีความสามารถที่มากพอครับ บวกกับระยะเวลาที่มากตาม ผ่านการฝึกฝนที่เรียกว่าสม่ำเสมอ สุดท้ายครับ เราจะเจอสูตรสำเร็จของเราได้ในวันหนึ่ง ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้ทุกอย่างจากการที่เรา action ออกไป ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราได้ หรือเป็นตอนที่เราเสียก็ตามนะครับ โอเคครับ ก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมว่าวันนี้ก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นเรื่องเล่าดีๆ ไว้เล่าแชร์สู่กันฟังนะ ให้ทุกคนได้แบบโอเค วันนี้เข้าใจว่าการเทรดไม่ใช่แปลว่ารวยเร็ว แต่ว่ามันรวยได้ถ้าเรามีจิตวิทยาหรือการ management เริ่มต้นที่ดีนะครับ ก็สำหรับใครที่วันนี้ชอบสาระดีๆด้านการเทรดแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ ไว้ที่ช่อง BAS PACHARA ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ บาสขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวใน อี พี หน้าครับ ผมจะมาแชร์เล่าสู่กันฟังในเรื่องอะไรต่อๆไป ที่เกี่ยวกับการเทรดและเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่ฟังนะครับ ก็สามารถกดติดตามกันได้นะครับ ใครที่ฟังแล้ววันนี้ได้ประโยชน์นะครับ รู้สึกว่าอยากจะแชร์ต่อหรือว่ามีประสบการณ์คล้ายๆผมนะครับ สามารถพิมพ์แชร์กันได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย